สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงสุผู้สุคนเนาะครับ FC อีหลาอุ๋งอิ๋งเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องกับช่อง หนุ่มภูลังกาพี่น้องมื้อนี้เป็นเสาร์วัน ที่หนึ่งเนาะครับพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ ขอให้โชคๆมันๆเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ผู้ใด ได้เด็ดที่เด็ดมากอะขอให้โชคๆมันๆเด้อมื้อนี้วันที่หนึ่ง คลิปนี้ก็ตามระเบียบครับเกาะติด ชีวิตน้องอิงแล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็มาแสดงความดีใจกับเพิ่นนะโอ้ พี่น้องคือสิได้เบิ่งแล้วเนาะพี่น้องน้อยที่ว่าเพิ่นไปแถลงข่าวเปิด วงใหม่มีโปรเจกต์ใหม่กับเฮียหน่อยแม่พี่น้องโอ้ ดีใจหลายเนาะเพิ่น จับหยังก็เป็นเงินเป็นทองเบิดพี่น้องเอ้ยช่วงนี้แหม สุดยอดโคตรปังเลยปังปังเลยพี่น้องตอนนี้ ละ บุญต่อบุญมาเจอกันบัดนี้แฮงมา จับมือกับเฮียหน่อยบัดนี้แฮงดีดังไปนะพี่น้องเอ้ย มีแต่เงินแต่คำสิเข้ามาหลั่งไหลเข้ามา ขนาด แค่เพิ่นว่าเปิด ยังบ่ทันได้ ตั้งวงยังบ่ทันได้หยังแค่ แถลงข่าวซื่อยังมีจองคิวงานไว้40คิวงานแล้วครับพี่น้องสุดยอดบ่ แล้วก็เมื่อคืนนี่แสดงอยู่ ตลาดมารวยโคราชเนาะพี่น้องเนาะ เจ้าภาพเจ้าของตลาดมารวยนะ จองไว้10งาน จองไว้เลย จองคิวงานไว้10งานเลยขนาดเพิ่นเพิ่งเบิ่งแถลงข่าวเพิ่นเข้าหลังเวทีมาจอง10งานเลยพี่น้อง มัดจำอีกล้านหนึ่งพี่น้องมัดจำไว้ก่อนอีกล้านหนึ่งนะ โอ้สุดยอดอีหลีพี่น้องเอ้ย ปังเกินสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็บ่มีแล้วในชั่วโมงนี้พี่น้องผมว่า สุดยอดอีหลีเนาะโอ้ นูทางเอาแล้วพี่น้องเอ้ยบาทที่นี่เนาะ FC สาวน้อยก็ ซอยกันดันเด้อพี่น้องเอ้ยซอยกัน สนับสนุนสาวน้อยเพชรบ้านแพงให้ ดังไปกว่านี้อีกเด้อพี่น้องเอ้ยดีใจนำเพิ่นพี่น้อง ดีใจ นำบอสโจ ดีใจนำเฮียหน่อยอีหลามเองพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะผู้บริหารสมองเพชรพี่น้องสมองเพชรอีหลี บอสโจนี่สุดยอดอีหลีเพิ่นคิดแต่หางานหาแบบโปรเจกต์ใหม่ๆมานำเสนอพี่น้องตลอดเวลานะบ่ได้อยู่ซื่อๆพี่น้อง สุดยอดอีหลี นี่ล่ะผมยอมรับเพิ่นเรื่องนี่ล่ะที่ว่าผมยอมรับเลยการบริหารงานการ เอาใจใส่งานกับลูกน้องกับหยังเพิ่นให้โอกาสทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ เปิดตัวนักพระเอกนางเอกแล้วออดดี้กับน้อง ปอมแปมบ่ เป็นนั่นเปิดตัวมาแล้ว สุดยอดอีหลีพี่น้องเอ้ย ดีใจนำเพิ่นเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอก มาแสดงความดีใจนำเพิ่น ในฐานะเฮาเป็น FC เฮาก็มีแค่สนับสนุน มีคอยเชียร์คอยสนับสนุนเพิ่น เบิ่งคลิปให้เพิ่นเท่านั้น ถึงเฮาบ่มีเงินไปสนับสนุนเพิ่น เฮาก็เบิ่งคลิปให้ซุคน ติดตามเพิ่นซุคนนะ เบิ่งคลิปเบิ่งนั่นให้เพิ่นซุคนเนาะ ดีใจคัก ดีใจคักพี่น้อง บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ถืกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ สำหรับผู้เข้ามาเบิ่ง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ได้ ฝากติดตามนำเด้อพี่น้องเอ้ย ซอยดันให้ถึงพันเด้อพี่น้อง สิได้เอาเงินพันให้อีหล่า คันฮอดพันเมื่อใดผมสิโอนเงินให้อีหล่าเลย 1,000 ฮอดพัน Subscribe นะ ซอยกันดันเด้อพี่น้องเอ้ย เอา มื้อนี้บ่มีหลายก็ท้ายคลิปก็ให้พี่น้องมันๆ โชคๆ ลาภๆ นำกันเด้อ มื้อนี้ก็เฮงๆ ปังๆ ทุกคนเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับเนาะครับเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ